คนที่เป็นพ่อ หรือคนที่เป็นผู้ปกครองหรือเป็นหัวหน้าครอบครัว ชายคนนี้เขาเสียชีวิตในขณะที่อ่านอัลกุรอานต่อให้ชาวบ้านที่เสียชีวิตอ่านกุรอานด้วย ชายคนนี้ตายในขณะที่สุญูดสุดยอดต่อให้ตายในขณะที่สุญูดด้วยแต่ตอนที่ชายคนนี้ถูกฝังร่างไป ลูกสาวของเขากลับไม่ปกปิดเอาหรอกเขาก็ไม่รอดพ้นอยู่ดีเพราะเขาเป็นผู้นำครอบครัว ถ้าหากว่าเรามีลูกหลานเราไม่เคยไปบอกเขาเลยเราอันเลนอยู่คนเดียวในบ้านไม่มีทางรอดพ้นถ้าหากว่าเรายังไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ลูกสาวฉัน ออกจากบ้านไปแต่งตัววับวับแบมแบมคนที่เป็นพ่อกลับไม่พูดอะไรเลยต่อให้พ่อละหมาดอันเลมสุดๆอยู่ในบ้านก็ไม่รอดพ้นความรับผิดชอบอามานะห์ข้อนี้อยู่ดีครับต้องพูด และต้องสอนและต้องหาวิธีทางใดก็ได้ด้วยความหึงหวงของความที่เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และเมื่อไหร่ล่ะครับ เราจะทำให้ครอบครัวเรารอดพ้นจากไฟนรกได้ยังไงล่ะถ้าเราไม่พูดสมมุติมีผู้หญิงคนหนึ่งตกนรก ยาอัลลอฮ์ ที่ฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะสามีของฉันไม่เคยทักท้วงฉันเลยแต่ว่าสามีฉันนั้นเลงอยู่ละหมาดครบห้าเวลาอ่านกุรอานอยู่มุมนั้นแต่เขาไม่ได้ว่าอะไรฉันเลยฉันใจสุพีนี่ออกจากบ้านชายคนนั้นก็ไม่รอด เพราะหลักการบอกว่ากู้อันฟุสกุมวะฮลีกุมนารอ จง รักษาตัวของพวกท่านและครอบครัวของท่านให้รอดพ้นจากไฟนรก ฉะนั้นไม่สามารถที่จะปัดความรับผิดชอบนี่คือสัญญาณที่จะทำให้เกิดศรัทธาสุขสันต์ไงครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านอุมัรได้กล่าวก็คือจะต้องมีอามานะห์รักษาหน้าที่ความรับผิดชอบในตำแหน่งเราไม่ว่าตอนนั้นปะมะจะสวมหัวโขนเป็นอะไรก็ตาม จงรักษาหน้าที่ของตัวเองโตอิหมัม โตอิหมัมโดนก่อนครับ เพราะเขาไม่รู้ไงครับ ว่าวันอาคิเราะห์จะเจออะไร คนที่มีตำแหน่งเนี่ยดีไหมดีถ้าเขารับผิดชอบตำแหน่งของเขาโตอิหมัมโดนก่อนวันกิยามัตครับ ถ้าลูกมูเก่งคนหนึ่งในตำบลหมู่บ้านหนึ่งเขาไม่รู้เรื่องราวศาสนาเลยและโตอิหมัมก็รู้จักด้วยว่าบ้านเนี่ยไม่ค่อยไม่รู้เรื่องราวแต่โตอิหมัมกลับไม่เดินไปบ้านนั้นและไม่พูดจาอะไรเลยโตอิหมัมรับบาปครับนั่นคือสี่ตำแหน่ง ถ้าหากว่าผู้หญิงคนหนึ่งตกนรก คนที่จะต้องตอบคำถามต่อมาคือเตรียมรับเลยเขาจะถามต่อเลย พ่อสามีพี่ชายแล้วก็ลูกชาย ทำไมไม่ดูผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงเนี่ยอิสลามให้เกียรติมากครับให้เกียรติยกเกียรติยกระดับนางส่วนหนึ่งที่ท่านอุมัรบินคอตอบได้บอกถึงสัญลักษณ์สำคัญที่จะบอกว่าคนหนึ่งมีอีมานนั่นก็คือละหมาดซะกาตฮัจญ์แล้วก็ในเรื่องของการรักษาอามานะห์นั่นเองคำว่าอิสลาม กับอีมานแตกต่างกันยังไงครับเห็นภาพอย่างความแตกต่างแรกระหว่างอีมานกับอิสลามอิสลามมันจะกินความภาพภาพนอกเป็นสำคัญแต่อีมานนั้นจะมุ่งสิ่งที่อยู่ภายในใจเป็นสำคัญศรัทธาต่ออัลลอฮ์ อีมานอยู่ข้างในอิสลามส่วนใหญ่จะมุ่งไปที่ภาพด้านนอกคือการปฏิบัติเห็นภาพอีมานมันเป็นเรื่องของใจ สิ่งนี้สอนอะไรเราครับ ฉะนั้นการที่เราจะไปตัดสินใครว่าคนนั้นน่ะไม่ศรัทธาอัลลอฮ์คนนี้นั้นตกมุรตัดเราพูดไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของใจ แต่ถ้าการกระทำของชัดเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้เราไปชี้หน้าว่าเขาเป็นเขาตกมุรตัด เราจะไม่ฮุกกลมใครแต่เราแค่รู้ว่าการกระทำแบบนี้มันเสี่ยง อย่าไปชี้หน้าใครว่าคนนั้นเป็นกาเฟรคนนั้นเป็นอย่าไปทำแบบนั้นครับ แม้ว่าความเป็นจริงเราเรียนมาเอาอาจารย์ก็ฉันเรียนมาว่าทำแบบนี้มันจะตกมุรตัดทำแบบนั้นใช่ครับตัวหนังสือมันว่าอย่างนั้นแต่เราจะไป ใช้สิ่งนั้นนะไปบังคับใช้ด้วยตัวเราเองแล้วชี้หน้าคนนั้นว่าเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่มีคุณสมบัติมากพอที่จะเป็นการตัดสินว่าคนนี้ไม่ใช่มุสลิมและคนนี้เป็นมุสลิมไม่ได้ ต้องปล่อยหน้าที่ไว้กับคนที่มีสิทธิ์ที่จะกล่าวก็คือโต๊ะกอดีหรือคนที่เป็นผู้นำสูงสุดของประชาคมอิสลามที่มีสิทธิ์จะบอกว่าคนนี้ได้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมไปแล้ว ด้วยกับบริบทด้วยกับสิ่งต่างๆนานาหลักฐานต่างๆนานา